สวัสดีครับ มาไลฟ์ขำๆนะฮะ วันหยุด พรุ่งนี้ยังมีคนหยุดอยู่หรือเปล่าครับ วันนี้วันที่สิบหกมีคนยังหยุดอยู่หรือเปล่าครับ อุ้ย ไม่ได้ไปเล่นน้ำนะครับ น่าจะแก่เกินจะเล่นน้ำแล้ว น่าจะไม่ได้เล่น ไม่ได้เหมาะกับการเล่นน้ำนะฮะจริงเหรอทำงานกันแล้วเหรอครับ นึกว่าหยุดแล้วสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับทุกคน อยากมาไลฟ์แบบมาบอกว่าสุขสันต์วันสงกรานต์ อยากลองไปไลฟ์ใน TikTok มากเลยอ่ะ ไม่รู้มันจะเป็นยังไงบ้างครับ ไม่เคยไลฟ์ใน TikTok เลย ทุกคนมี TikTok กันไหมครับ อ๋อ ราชการยังหยุดอยู่ แต่ว่า อ๋อ หยุดถึงสิบเจ็ดเลย อันนี้ราชการใช่ไหมครับ หรือเอกชนก็หยุดเหมือนกัน หรือมันแล้วแต่ที่เลยเนาะใช่ไหม ไหนใครไม่ได้ไปเล่นน้ำบ้างเลยกดหนึ่ง ไหนใครได้สัมผัสบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์อย่างจริงจังแล้วกดสองนะฮะ อยากรู้ครับโหยคนกดหนึ่งเยอะอยู่นะ แปลว่า แปลว่าคุณกับผมคือเป็นแก๊งเดียวกันได้นะ ที่ไม่ไม่ได้เล่นน้ำเนี่ย จริงผมไม่ได้เล่นสงกรานต์มากี่ปีแล้วเนี่ยจำไม่ได้ละ จริงเหรอสงกรานต์ปีนี้ไม่สนุกเหรอครับแต่ผมมารู้สึกว่าปีเนี้ยสงกรานต์ดูคึกคืนนะกว่าปีที่ผ่านมา หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่ามันคึกคืนกว่าปีที่แล้ว ถ้าเราอยู่บ้านเราจะได้เห็นหลายที่ ไปเพื่อเจอโซน อ่าวันนี้ใช่ไหมครับอ๋อรอวันไหลเออ วันไหลนี่เขาจัด ที่บางแสนพัทยาใช่ไหมครับ สมัยเรียนอยู่บางแสนเนี่ยก็ เห็นเขาเล่นไหลกันสนุกสนาน โอ้แต่ร้อนมากจริงๆ ผมว่าปีเนี้ยมันร้อนเกินอ่ะมันร้อนแบบขนาดแบบผมแบบออกไปคุยงานข้างนอกหรือออกไปทำอะไร ที่ต้องโดนแสงแดดอ่ะ โอ้โห ไม่ไหว พี่อ๊อฟอยู่มอบูใช่ครับผมเรียนมอบูมาด้วยนะครับ ไหนใครเป็นศิษย์มอบูบ้าง มอบูรพาของเรา ดอนจาบรา ร้อนมาก หุยผมว่านะเดี๋ยวผมขอลองไปไลฟ์ที่ TikTok ดูดีกว่าอยากรู้เป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองไลฟ์ใน TikTok นะครับ